ตู ตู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  ตูตู ตู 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 ตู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  ตู ตูตูตู เอาละทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ใน Minecraft Pixelmon Night นะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟกันอีกเช่นเคยนะครับนะก็วันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถขายของเงินในเกมได้ด้วยอ่ะโอ้โหเราสามารถหาเงินแบบเอ่อหาโปเกมอนเอาไว้ขายนะผมนะแล้วก็ขายเป็นเงินในเกมเออเงินจริงๆเออไม่ใช่เงินในเกมเงินแบบเงินจริงๆนะผมนะสามารถแบบว่าขายได้เลยนะผมนะแบบบางเซิร์ฟก็อาจจะแบบว่ามีกฎห้ามไงเออห้ามแบบห้ามขายตัวนี้ห้ามขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเงินจริงห้ามขายอะไรอย่างงี้นะครับผมนะแต่เซิร์ฟเวอร์นี้ขายเป็นเงินจริงได้นะครับผมนะสามารถแบบว่าไปตั้งร้านขายหรืออะไรเลยก็ได้นะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยละกันนะผมใครวะนะน่าจะแอดมินป่ะน่าจะใช่แหละเออ owner เออก็นั่นแหละครับผมนะก็ไปอะไรอ่ะเออ อะไรอ่ะ คืออะไรอ๋อไอ รางวัลไอ้นี่เหรอใช่ไหม อ๋ออันนี้เป็น quest จับโปเกมอนนะครับผมนะแล้วก็ จะเอ่อสิ้นสุดลงแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะครับผมตัวใหม่ที่ล่าคือไอตัว เอ่อนกเออไอไอไก่อ่ะเออไอไก่ซาวาน่าใช่ป่าวะเออโดดิโอเอ้ยใช่ป่าวะเออใช่แหละน่าจะใช่นะครับผมนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราต้องเดินมาตรงนี้นะผมเรามาก็เดินมาตรงพระเจ้านะผมนะแล้วก็หยิบอันนี้มาแล้วมันก็จะให้อันนี้ด้วยนะครับผมอ่ะอ่ะ อ้าวโดนโดนแบนเหรอ อ้าวอ้าวใส่ได้แล้วเอ่ออันนี้ใส่ไปเลยอ้าวใส่ใส่อ๋อน่าจะใส่เป็นตัว I นะเอ่อตัว I ไหมตัว I ตัว O ตัว P อ่าตัว P อ่าแล้วใส่ตรงไหนวะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอันนี้เหรออ้าวโอ้โอ้โอ้โธตัว P โอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้อ่าเรียบร้อยเราก็จะเป็นนักเดินทางแล้วเอ้ยทำไมเหมือนซาโตชิเลยเออใช่ใช่เหมือนเลยแล้วตรงนี้นะผมก็จะเป็นโปเกสต็อปนะผมสามารถที่จะมารับของได้นี่ก็ตามของเริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะผมซึ่งเราจะมีเอ่อที่ดินใช้เหมือนพวกทองนะผมนะแล้วก็ pumpkin pie อันนี้ไปกดรับเอานะผมอันนี้ rare candy level ball quick ball ultra ball โปเกบอลได้มามาได้มาหมดเลยนะครับผมนะอืมแล้วก็วิธีการรับโปเกมอนเริ่มต้นก็กดตรงนี้อ่า แล้วเราก็สามารถที่จะรับได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนดีนะครับนะก็สามารถคลิกได้เลยเอาตัวอะไรดีอ่ะเอานี่ละกันโรเลตอืมเรียบร้อยโอ้นี่เลยเป็นโรเลต shiny ด้วยนะครับผมนะเริ่มต้นมาก็เป็นโรเลต shiny เลยเป็นโปเกมอน shiny เลยนะครับผมนะคนนำเที่ยวอ่ะ อ๋ออ๋อจุด warp เหรอโอ้ จุดว้าบอโอเค เข้าใจแล้ว โอเคนะผมเรามาบอกกฎของเซิร์ฟเวอร์นี้ก่อนเลยแล้วกันนะ กฎของการขายโปเกมอนนะครับผมนะ การขายโปเกมอนนั้น หากขายโปเกมอน เอช เอ หรือเอ่อ ไอ วี เอส เก้าสิบ บวกขึ้นไปโปรด Unbreed นะครับผมนะ ซึ่ง Unbreed เนี่ยคือการล็อกการผสมพันธุ์โปเกมอนนะครับผมนะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่า Unbreed เนี่ยอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เลือกล็อกเลยนะผมนะ ซึ่งเอออยากขายอันไหนก็ล็อกไว้นะครับผมใช่ไหมเออใช่แหละอืมนะครับผมก็อ่ามันน่าจะเป็นการขายโปเกมอนให้กับเซิร์ฟเวอร์เหรอหรือยังไง อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้เป็นโปเกมอนการเอ่ออะไรอ่ะโอ้หนึ่ง Max ไอ วี เอส อะไรอ่ะคืออะไรคืออะไรกัน อะไรอ่ะหมายความว่าไง อันนี้น่าจะขายนะครับผมน่าจะขายให้กับเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมโอ้ ไอ วี เอส ไอ วี เอส เอ ที เค โอ้แต่ speed น้อยมากเลย <laughs> speed น้อยมากเลย โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็น บี พี นะผมนะ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าของผู้เล่น ก็เมื่อกี้เป็นการขายโปเกมอนให้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขก็จะทับ U ยู บี พี นะผมปรับขนาดแต่อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะผมนะ น่าจะมียศก่อนนะครับนะ เออใช่ใช่แล้วก็ PokéStop ก็ไปกดซะนะครับผมมีมีให้กดทุกทุกที่เลย ตรงนั้นก็น่าจะกดได้ใช่ไหมตัวนี้ก็สามารถตรวจสอบของแบนได้นะผมว่าอะไรแบนบ้างนะผมก็มีตามนี้เลย สามารถดูได้ว่าอะไรมันแบนบ้างนะผมนะ เออ นี่ตามนี้เลยก็ของแบนทั้งหลายแหละนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็น PokéStop นะปั๊บ โอ้ ได้ Lucky Egg ด้วย ว้าว อ้าว ได้ไข่โปเกมอนเหรอ โอ้ ว้าว ได้ไข่โปเกมอนด้วย โอเค ต่อไปก็จะเป็นระบบเอ่อ dex reward นะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับผม ถ้าเราจับโปเกมอนอะไรมาแล้วก็สามารถที่จะมารับของได้นะผมเป็น rank วี ไอ พี สาม วันนะผมถ้าจับได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ Master Ball สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ rank พรีเมียมพรีเมียมเออพรีเมียมสามวัน แล้วก็ rank พรีเมียมเจ็ดวันก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ rank Legendary สามสิบ วัน หกสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ key key อะไรสักอย่างเนี่ยผม key mint ห้า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้นะ โอเค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ rank ฮะ ได้พิกเซลเอ่อ Pixelmon เอช เอ หนึ่ง หนึ่งตัวเหรอใช่ไหมเออโปเกมอนน่าจะเป็นโปเกมอน เอช เอ หนึ่งตัวนะผมแล้วก็ key โปเกมอน เอช เอ สองตัวนะผมนะ แล้วก็ Legendary หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ Legendary สองตัว ไอ วี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้โห บอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโคตรคุ้มเลย ถ้าหามาแล้วเอาไปขายนี่น่าจะได้ ลืมบอกตอนนี้เรามีแจกของชดเชยที่เปิดผมปิดเซิร์ฟแก้ไป สองสาม วัน เอ้าเหรอ โอ้มีแจกด้วยเหรอ อ๋อ โอเคตอบเขาก่อน อ๋อ เออแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้เราบอกไปหรือยังว่าเราเออว่าเราสามารถเติมเงินและคูณสองอะตอนเนี้ยเออ บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เติมเงินคูณสองในช่วงนี้ด้วยนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้รีบๆมานะครับผมเออโอเคต่อไปนะผมนะดึงโปเกมอนออกมาเป็นไอเทมนะผมแล้วก็ทับโปเก convert อ่าแล้วก็กดหนึ่งอ่าตามด้วยตามด้วยไอ้นี่นะผมนะตามด้วยไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสล็อตนะครับผมสล็อตช่องนะว่าตรงไหนไหนวะแอดมินเขาอยู่ไหนอะ รับไอเทมรับไอเทมฟรีๆไหนวะ ไหนอะแอดมินแอดมินอยู่ไหนอะ <laughs> แล้วก็เวลาก็ถ้าจะถ้าจะเอากลับคืนมาให้เป็นแบบว่าเหมือนปกติก็คลิกขวาได้เลยนะครับนะโอเคเอาทางนู้นทางนู้นโอเคไหนไหนไหนขอไปรับของฟรีหน่อย ไหนโอเคของชดเชยของชดเชยจะเป็นเงิน สามพัน บาทนะครับผมนะโอ้ วันละพันเลยเหรอ เออน่าจะวันวันละพันเลยนะผมนะอ๋อเปิดดูเปิดคู่มือโปเกมอนทับวิกิมอนแต่ต้องเป็นยศ วี ไอ พี ขึ้นไปนะผมนะเออกดทับจุดดูอ่ะจุดโอ้ Legendary อ๋อ ได้ยศได้ยศด้วยเหรอยศ Legendary เจ็ดวันเลยเหรอ ว้าว ว้าวไหนงั้นงั้นก็เอ่อวิกิมอนได้ดิอ่าฮ่าวิกิมอนได้โอ้เราสามารถที่จะดูได้เลยนะผมนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเอออ่ากดเพิ่มเติมนี่ตรงนี้เลยเราสามารถที่จะเอ่อเพิ่มอะไรหลายๆอย่างได้เลยนะผมตรงนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะอันนี้เราสามารถดูได้ด้วยว่า move เอ่อ level เท่าไหร่ได้ skill อะไรนะครับผมแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราสามารถยัดได้แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ tutor move นะครับผมนะก็มีหลายอย่างเลยนะผมสามารถที่จะเข้ามาดูได้สิทธิพิเศษสำหรับ วี ไอ พี นะเออสามารถเติมได้เพราะว่าตอนนี้มัน มันก็แบบไอเนี่ยเออมันก็มันก็เอ่อเติมเงินคูณสองอ่ะเออก็สามารถไปซื้อไปหาซื้อได้นะผมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อคลิกที่นี่เพื่อดูข้อมูลการผสมพันธุ์นะครับผมนะก็สามารถดูข้อมูลการผสมพันธุ์ได้เลยนะครับผมหากคุณกำลังผสมพันธุ์ที่มีสองประเภทวางบล็อกเอ่อครึ่งครึ่งหนึ่งสำหรับอ๋อแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นธาตุเหล็กอีกฝั่งหนึ่งเป็นธาตุ normal ก็ได้นะครับผมนะหรือไม่ก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นธาตุไฟอีกฝั่งหนึ่งเป็นธาตุ fighting อะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้นะครับผมนะเออแบบวางวางครึ่งหนึ่งอ่ะเออครึ่งหนึ่งเป็นของไฟครึ่งหนึ่งเป็นของธาตุธาตุต่อสู้อะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้เพื่อดูได้เลยใช่ไหมกดตรงเอออ่ะ อ่ะ กดดูได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค มันก็จะมีก่อนอื่นคุณต้องมี lunch box นะครับผมนะ วางเอ่อบล็อกฟาร์มไอ้ไอ้นี้นะครับผมคือน่าจะเก้าคูณเก้าใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะผม น่าจะเก้าคูณเก้าอ้าวแล้วตรงนี้มันทำไมมันดูไม่ได้ อ่ะ มันดูไม่ได้ฮะ โอเค ช่างมันแล้วกันนะ โอเค ต่อไปนะผมนะ แลกเปลี่ยน เอ่อ quest จับโปเกมอนนะผมทับ H U N T เอ่อ H U N T นี่ เราก็สามารถที่จะดูได้เห็นไหม มันเป็นนกสามหัวจริง ๆ ด้วย เออ นะผมก็สามารถที่จะไปจับมาได้นะผมนะ แล้วเราก็จะได้บอลสิบสี่ บอล rare candy สามอัน แล้วก็ iron block หนึ่งอันนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะผมแต่มันก็เอ่อค่าอะไรต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปนะผมนะแบบไอบอลอย่างเงี้ยบอลก็ สิบเก้า อะไรอย่างงี้นะผมนะก็ต่างกันไปนะครับผมโอ้ rare candy หกอันเลยเหรอโอ้หกอันหกอันไอเนี้ยโอ้โห rare candy แปดอันบอลสิบเอ็ดอัน iron block หนึ่งอัน มีเวลาจับ สอง ชั่วโมงนะครับผมนะ อืม ก็แนะนำว่าให้รีบๆจับแล้วก็รีบๆหาแล้วก็เอามาส่งซะนะครับผมนะเราก็จะได้ของมานั่นเองนะครับนะ โอเคต่อไปก็ทับเอ่อ ดับเบิลยู ที นะผมคือการแลกเปลี่ยนนะผมนะ การแลกเปลี่ยนโปเกมอนนี่ เฮ้ย เราจะแลกจริงๆเหรอ Wonder Trade นะ ยังดีกว่า เดี๋ยวเราค่อย เออเราไปหาโปเกมอนตัวอื่นจับก่อนดีกว่านะครับผมนะ แล้วค่อยแลกเปลี่ยนนะ อะไรอะตรงนู้นอะ อะ อะไรอะ นักแลกเปลี่ยนโปเกมอน อ๋อ ดับเบิลยู ที ไง ใช่ใช่ตรงนี้คือ ดับเบิลยู ที แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอหาโปเกมอนก่อนได้ไหมอะโอ้มีโปเกมอนเออโปเกสต็อปตามจุดเมืองเต็มไปหมดเลยนะผมนะ สามารถกดเอ่อเดินทางกดได้ ยกเลิก shiny โปเกมอนไม่อะไม่ยกเลิก มันเท่ <laughs> วิธีการเล่นในเซิร์ฟเวอร์ อ๋อ นี่ มีบอกนะผมววิธีการใช้งาน protect เอ่ย วิธีสร้างบ้านเอ่ย เอ่อ วิธีสร้างบ้านอะไรสักอย่างเอ่ย แล้วก็วิธีเก็บ อี วี เอส level นะครับผม แล้วก็เติมเงินนะครับผมนะ สามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับนะ เออ โอเค ต่อไปก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดกล่องสุ่ม โอ้ มีกล่องสุ่มด้วย แต่รู้สึกว่ากล่องสุ่มเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถซื้อด้วยเงินในเกมได้นะครับผมเห็นไหมอ่า อธิษฐานก่อนเปิดด้วยนะ เออ ก็ สองหมื่น บาทในเกมนะผม หมื่นห้า หมื่นหนึ่ง หมื่นแปด ห้าพัน นะผมสามารถ เอ่อ ซื้อด้วยเงินในเกมได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ น่าจะต้องเติมนะฮะ เออ ตรงนี้น่าจะต้องเติมนะครับผม กดตีดูของในกล่อง อ๋อ กดตี อ่า นี่ไง กดตีก็จะเป็นสุ่มโปเกมอนธรรมดา แล้วก็บอลนะครับผม แล้วก็ rare candy นั่นเองนะครับผมนะ ก็ เออ อันนี้ไหนไหน อันนี้หน่อยสิ โอ้ สุ่มไอไอ เออนิสัยนะผม อันนี้คือสุ่มนิสัยนะครับผม ถ้าสุ่มได้ Adamant หรืออะไรดีๆไปก็ดีใจด้วยนะครับผมนะ แต่ถ้าได้กากๆไปก็เสียใจด้วยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดสุ่มโปเกมอนทั้งหมดเลยหรือเปล่า รวมเทพด้วยหรือเปล่านะ เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้รวมเทพด้วยนะครับผมนะโปเกเชสนะครับผมนะ ห้าพัน สามารถได้เทพด้วย ถ้าเราดวงดีเราก็ได้เทพนะครับผมโอ้ Ultra Beast Ultra Beast โอ้โอเคได้เลยแอดเขาอยากให้สุ่มงานก็จัดไป เอ่อตรงนี้ก็จะเป็น Ultra Beast ทั้งหลายแหล่เลยนะผมนะนี่ทั้งหมดเลยเปิดไป อยากได้ยุง อยากได้ยุงหรือไม่ก็ตัวไอ้ร่างสองไอ้ม่วงๆก็ได้ ได้ไหม ได้ปะล่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหร่างแรกว่ะแหมน่าเสียดายที่เราได้ร่างแรกนะผมเราไม่ได้ร่างสองนะแหมน่าเสียดายจริงๆมา กัสลอดไปเออกัสลอดหรือไม่ก็ไอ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 ม่วงม่วงหรือไอยุงก็ได้เออแต่ขอไม่ใช่เอาร่างหนึ่งนะร่างหนึ่งมีแล้ว ขอร้องล่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ได้ยุงว่ะโอ้เอ้ยไม่ใช่ได้ยุงเออได้ได้ไอ แมลงสาบโอเคแล้วเราก็จะได้เออแอดมินเขาให้ไอ้นี่มาด้วยเออกล่องสุ่มสำหรับเปิดไอ้ นิสัยอ่ะปึ๊บอ่ะ แฮสตี้ อ๋อเราสามารถกด E เพื่อ skip ได้เลยนะผมนะ My มับโอ้โหไทมิดโอ้เยี่ยม เยี่ยมมากเลยสำหรับไทมิดอันนี้อ่ะเหรออันไหนอันอื่นไปไหนวะ อ้าว อ่ะอันอื่นนะอ่ะแล้วทำไมมีแค่ไทมิดกับไอเนี่ย <laughs> อ้าว แล้วแล้วไมอ่ะเอ่อสามารถกดคลิกขวาได้เลยนะครับผมปลาม่อนอย่างงี้อ่าพอปลาม่อนอย่างงี้อ่ะดูนิสัยก่อนโอ้นิสัยไม่ดีเลยอ่ะกดคลิกขวาเลยเรียบร้อยเราสามารถที่จะเป็นไทมิดเรียบร้อยแล้วนะผมนะแต่ไอตัวนี้น่าจะเป็นจอลลี่ดีกว่านะครับนะเออบอกไว้ก่อนเลยว่าไอตัวนี้มันควรที่จะเล่นจอลลี่ดีกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันเป็น Attack เนาะ Attack Speed อะไรพวกนี้นะผมโอเคตรงนี้ก็เป็นโอ้ได้ได้ของดีสนามประลองตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อต่อสู้โปเกมอนนะครับผมนะก็สามารถมาต่อสู้ได้นะครับผมโอเคเออก็โอเคมาดูกันต่อเลยดีกว่าก็ทับเอ่อทับ money นะผมเพื่อดูเงินนะครับนะเออแล้วก็เปิด จี ยู ไอ ก็ทับเมนูได้นะผมโดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้โทรศัพท์นี่ก็ได้นะครับนะก็เมนูนะผมก็จะมีระบบคำสั่งนะผมตรวจสอบเอ่อแต่ละยศว่ามันสามารถสั่งคำสั่งอะไรได้บ้างนะผมแล้วก็จุดฟาร์มเลเวลเปิดกระเป๋า เอ่อตลาดโลกขายโปเกมอน warp ไปที่ เอ็ม เอ็ม โอ บอกไว้ก่อนนะผมว่า เอ็ม เอ็ม โอ อันนี้นะครับนะสามารถไปหาของแฟชั่นมาใส่ได้นั่นเองนะครับเออถึงมีโลก เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมนะเออนั่นแหละครับก็เอ่อต่อไปก็เป็นปรับแต่งโปเกมอน quest โปเกมอนวิกิโปเกมอนนะครับผมแล้วก็รับของรายวันโอ้รับของรายวันงั้นรับก่อนเลยได้ rare candy มาด้วยโอเค เรียบร้อยเอ่อทับเมนูต่อเมนูต่อไปก็จะเป็นเอ่อ unbreed นะครับผมปิดการเอ่อเปิดการปิดการผสมพันธุ์นะครับผมนะเออ คือห้ามห้ามผสมพันธุ์นะเอาง่ายๆนั่นแหละครับนะเออแล้วก็ระบบขายโปเกมอนเอ่อลานเก็บ อี วี Ultra Wormhole Pokédex แล้วก็แลกเปลี่ยนโปเกมอน Wonder Trade นั่นเองนะผมนะแล้วก็วาร์ปไปที่โลกฟาร์มโปเกมอนและสร้างบ้านเอ่อเรียกบอสอะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็วาร์ปไปกิจกรรมนั่นเองนะครับนะซึ่งเอ่อแลกเปลี่ยนโปเกมอนงั้นเราก็อย่าเพิ่งแลกโอ้ โอ้สวยจังเลยร่างสวยมาก โอ้ร่างวิบวับ เออโอเคต่อไปนะผมนะก็จะเป็นเอ่อโปเกเด็กนะผมอันนี้เราว่าไปแล้วนะผมนะแล้วก็ทับเดย์ทับเดย์นี่อ้าวไม่เห็นได้เลยทับเดย์ปกติมันจะรับอาหารได้นะผมแล้วก็เอ่อมาเรามาบอกกันเลยนะผมว่าอ่า map เอ็ม เอ็ม โอ เอาไว้หาของหรือแฟชั่นคือการตีบอสนะผมเราจะได้เอ่อ เอ่อแฟชั่นอะไรพวกนี้นะครับผมนะเออแล้วก็มีกล่องสุ่มฟรีใช้เงินในเกมสุ่มได้สบายนะผมมีระบบตีโปเกมอนและ drop ของด้วยและแปลกนะผมของแปลกก็เอามาทำ quest ได้ เท่อะ โอ้การ์ดอนการ์ดอนสีขาวโอ้โหเฮ้ยการ์ดอนธาตุน้ำมันเนี่ย <laughs> เออโอ้เซิร์ฟเวอร์นี้เขาสามารถที่จะเอ่อทำโปเกมอนแปลกๆสีแปลกๆได้ด้วยนะผมแล้วก็แอดมินเขาบอกว่ามีเยอะมากด้วยนะครับนะโอเคต่อไปก็จะมีระบบกระเป๋านะผมระบบ mod กระเป๋ามีโทเค็นเปลี่ยน skin นะครับผมนะแล้วก็มี biome มากกว่า ยี่สิบ biome มี mod ปลูกเอ่อปลูกผักขายด้วยมีระบบไอ โอบอะโอบของนกนก นกไอพวกนกนกสามตัวเออนกสามตัวนะผมนะอ๋อต้องทำกิจกรรมเหรอ อ๋อ สายฟรีก็มี skin แจกต้องทำกิจกรรมอืม อย่างนี้นี่เองโอเคดีมากเลยเราสามารถเล่นสายฟรีได้แล้วก็เอาของของไปขายได้ด้วยนะครับผมนะเออแล้วก็ทับไฟล์ได้นะผมสำหรับใครที่เข้าเพิ่งเข้ามานะครับนะเราสามารถทับไฟล์ได้แล้วก็ไปที่เก็บเอ่อเลเวลใช่ไหมตรงนู้นเหรอโอเค ไหนว่า นี่เหรอใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมโอ้นี่คือที่เก็บ อี วี ใช่หรือไม่ใช่โอ้ที่เก็บ อี วี เป็นแบบว่าตัวละครให้เก็บเลยนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเลเวลนะครับผมใช่ไหม อ่าฮะใช่เลยเก็บเลเวลห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับผมโอ้โหมี มีเจ็ดสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเลยโอ้ my god ดีเยี่ยมโอ้โหเราสามารถที่จะเก็บได้ง่ายๆเลยนะผมนะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยแล้วแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะมีระบบแบบว่าเออตอบคำถามด้วยนะครับผมเห็นไหม quiz อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะสามารถตอบคำถามได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีที่อัญเชิญเทพโดยไม่ต้องให้ผู้เล่นหาโอ้ ไหนเหรอไหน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  โอ้จริงป่ะ เราไม่ต้องหาเลยเหรอโอ้ โอ้เราสามารถที่จะอัญเชิญเทพได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องหาเลยอย่างนั้นเหรอ ว้าว โอ้แล้วตรงนี้มันเป็นไอ้นกสายฟ้านี่หนาแซปดอสเอออ่ะแล้วนกธาตุอื่นนะมีไหมเออไม่มีธาตุอื่นเหรอหรือว่าเออหรือว่าต้องรอ รอสุ่มเหรอโอ้อันอัญเชิญนกสายฟ้า และอันนี้อ่ะอันนี้อัญเชิญอะไรอัญเชิญอาเซอุสโอ้ ไอพวกเอ่อสามการเวลานี่ก็มีอัญเชิญอาเซอุสไอขุยเรียกอาเซอุสนะครับผมนะเอ่อตรงนี้ก็อ่าโอเคไปแล้วตรงนี้ตรงนี้ตัวอะไรอ่ะตรงนี้เอ่อเซเลบี้นะครับผมตรงนี้อัญเชิญเซเลบี้โอ้มีหมดเลยนะผมนะสามารถอัญเชิญได้หมดเลยนะครับนะเออถ้าเราอยากอัญเชิญตัวอะไรนะผมตัวนี้ก็เอ่อตัวนี้ยังไม่มีอัปเดตเนาะตัวนี้ยังไม่มีนะครับผมนะโอเคต่อไปตรงนี้ล่ะทางนี้คือตัวอะไรกันทางนี้เป็นตัวนกไฟนะครับผมแล้วก็เอ่อน่าจะมีนกนกน้ำแข็งด้วยนะแต่หาไม่เจอแฮะเออแต่ตัวนี้อ่านกไฟโอเคตรงนี้นกไฟนะอ่าแล้วนกน้ำแข็งอ่ะนกน้ำแข็งอยู่ไหนวะ เอ่อนกน้ำแข็งเหรอเราลองบินหาแป๊บหนึ่งนะนกน้ำแข็งอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะอ่ะไหนไหนไหนทางไหนนกน้ำแข็งทางไหน อะไรทางไหนเหรอนกน้ำแข็งเหรอใช่ไหมทางนี้เหรอทางไหนอ่ะทางไหนไปทำไมอ่ะทางนั้นอ่ะ หรือว่านกน้ำแข็ง อะไร หรือยังไงอะไรอ่ะทางนี้คืออะไรกันทางนี้คือตลาดสำหรับพ่อค้าจากทั่วโลกโอ้ ไอ้นี่คืออะไรขายบล็อก อ๋อสามารถซื้อบล็อกได้นะผมแล้วก็เอามาขายได้ด้วยนะครับนะซึ่งราคาแต่ละบล็อกก็อืมสามบาทเนาะเออโอเคก็ราคาเอ้ยน่าจะขายไม่ได้นะไอ้เมื่อกี้น่าจะซื้อได้อย่างเดียวขายเครื่องจักรโอ้ เครื่องจักรขายกระเป๋าเอ่ยโอ้ราคาก็ย่อมเยาขายต้นอ่อนไปทำพันธุ์นะผมแล้วก็ขายโปเกบอลด้วยแล้วก็รับซื้อแร่โอ้ของดีอันเนี้ยรับซื้อแร่เนี่ยของดีสุดๆบอกเลยแล้วก็รับซื้อผลผลิตด้วยเห็นไหมเราสามารถปลูกผักปลูกพืชปลูกอะไรไปขายได้เลยนะผมนะเออของปกติก็มีให้ขายนะผมนะเออของปกปกติก็มีให้ขายแล้วก็รับซื้อปลาด้วยเราสามารถตกตกปลาได้สบายบือเลยนะครับผมนะก็วิธีการหาเงินก็ง่ายๆเลยตามนั้นเลยนะครับผมโอเคต่อไปก็ชั้นสองสวัสดีจ้าชั้นสองมีอะไรชั้นสองมีขาย ที เอ็ม นะผม ที เอ็ม น้ำแข็งไฟไฟฟ้าน้ำมืดไฟต่อสู้แมลงพืช fairy แล้วก็อีกหลายธาตุเลยนะครับผมเห็นไหมอ่าตามนี้เลยโอ้โหมีหมดทุกธาตุเลยเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วก็ขาย ที เอ็ม มังกรซะด้วยโอ้มี มีชั้นสามอีกเหรอโอ้โหไหนชั้นสามมีอะไรชั้นสามวัดดีจ้าชั้นสามมีขายที่ใส่โปเกมอนนะครับผมแล้วก็เอ่อกลายร่างโปเกมอนแล้วก็พ่อค้าตลาดมืด เอ๊ พ่อค้าตลาดมืดอันนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยผมคิดว่านะแต่มันน่าจะมาแบบว่าบางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่มาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคต่อไปนะผมก็จะมี plugin นะครับผมสร้างกิลด์เอาไว้ war clan นั่นเองนะครับเอ่อตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ได้มีการ ได้มีการของเงินนอกอ่าเอ่อยังไงนะ เอ่อขายของเงินนอกเหรอฮะใช่ไหม ขายของเงินนอกเหรอใช่ไหมใช่ใช่ไหมขายของเงินนอกใช่ไหมเอ่อให้ผู้เล่นขายกันใช่ได้ใช่ไหมเอ่อให้ผู้เล่นขายได้ใช่ไหมครับเออนี่ให้ผู้เล่นขายได้ใช่ไหมครับโอ้ตัวนี้เราลืมรับไปเลยอ่ารับก่อนรับก่อนได้ด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมอ่าเต็มที่เลยถ้าอยากขายอะไรไม่จำกัดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนเอ่อจะขายอะไรก็ได้ ใช่ไหมครับอ่า ถามก่อนถามก่อนเราก็มีแอดมินมาก็ถามอ่าขายอะไรก็ได้เลยนะครับผมนะสามารถขายอะไรก็ได้ที่เป็นเงินจริงนะครับนะสามารถแบบอ่ะอย่างผมเนี่ยยังมีไอเนี่ยอ่ะผมขายห้าสิบบาทนะครับผมนะเออก็ห้าสิบบาทเงินจริงนะครับผมนะถ้าใครอยากอยากอยากซื้อก็เอ่อบอกเลยนะครับผมนะตามนั้นเลยนะครับนะอันนี้เป็นที่ประลองครูฝึก คือยังไงอ่ะสนามฝึกซ้อมโปเกมอนโอ้ อ๋อเป็นบอสโอเค อืมเข้าใจแล้วโอเคเป็นตัวนี้เป็นบอสซึ่งเราสามารถตามขึ้นไปชั้นๆตามนี้ได้เลยต้องชนะเท่านั้นระบบจะพาไป warp ขั้นต่อไปอ๋อ เป็น tower อย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วเออแล้วก็ระบบ plugin นะผมมาต่อไปก็จะมีมินิเกมทายชื่อโปเกมอนนั่นเองนะผมนะก็ไอตอบคำถามนั่นแหละนะเปิดใช้ redstone ในการฟาร์มอัตโนมัติด้วยนะครับผมนะแล้วก็ระบบศาลเจ้าใช้ซ้ำได้ตลอดศาลอยู่ที่ อี วี เอส บินหาดูได้เลยนะผมและตอนนี้ก็คือแบบว่า ได้ยศฟรีด้วยนะครับนะก็สามารถบินหาได้เลยนะครับโอ้อะไรอะ โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเอฟเฟกต์เหรอเอฟเฟกต์อ๋อเอฟเฟกต์ใส่โปเกมอนอ๋อนั่นไงคิดไว้แล้วเชียวผมยังใส่ไม่หมดอ๋อ ไหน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  อ่านี่ แล้วก็คลิกขวาไปเลยเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์โปเกมอนมาใส่นะครับผมนะเห็นไหมฟุ้งวิงฟุ้งวิงเลยเป็นไงโอ้โห โอเคก็จะมีประมาณนี้นะผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Night นะครับผมนะก็บอกไว้ก่อนเลยว่า ดีมากนะครับผมนะแล้วก็ขายเงินในเกมเอ้ยขายเงินจริงได้ด้วยนะครับผมนะเออสามารถหาเงินแบบจริงๆได้จากเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมถ้าถ้าใครอยากจะ อ๋อตรงนี้เป็นลานตีบอสเหรอใช่ไหมอ๋อกิจกรรมบอส raid อ๋อลานตีบอสก็ถ้าแอดมินเขาเข้ามาก็สามารถที่จะแบบว่ามาตีบอสตรงนี้ได้แอดมินก็จะเสกให้นะครับผมนะมีอีกระบบอะไรเหรอ ระบบอะไรอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เอ้ยเอาแอดมินหายไปแล้ว <laughs> เอ้าแอดมินหาย โอ้โธ่แอดมินหายไปไหนอ๋อโอ้มาแล้ว โอ้อันนี้คือผู้ชายธรรมดาที่เรียกบอสได้อ๋อ โอ้ หุย อ๋ออัญเชิญบอสนะผมอันนี้คืออัญเชิญบอสนะครับผมนะแล้วก็เอ่อระวังคนอื่นแย่งด้วยนะครับผมถ้าหากเรียกแล้วนะครับผมนะระวังคนอื่นแย่งด้วยนะครับผมเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตัวอื่นๆเอ่อได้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  ได้เลยได้เลยโอ้ เอาว่ะแอดมินเขาให้เรียกแล้วเอาล่ะเราจะเรียกอะไรดีนะเอ่ออันนี้แล้วกัน <laughs> เพราะว่าอันเนี้ยมันมันเรียกมันเรียกได้อะเออนี่ไงเอา เรียกแล้ว ไหนอะ เรียกแล้วอะ เรียกแล้ว ไหน อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนอะเรียกแล้ว เรียกแล้ว ฮัลโหล <laughs> ไหนวะ อ่ะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราขอจับโปเกมอนก่อนแล้วกันเอาคอยคิงเนี่ยแหละเออคอยคิงจับคอยคิงก่อน ฮึบอ้าว ไม่โดนเหรอเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเหรอ เอ้าไม่โดนได้ไงอ่ะเอ่อนี่ไงครับเอาไหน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  อ๋อไหนอ่ะ ไหนอ๋อ บอสอย่างนี้นี่เองโอ้หาไม่เจอ <laughs> โอ้นี่นี่นี่มีบอสอีกตัวหนึ่งด้วยโอ้ high jump kick ไปเลย ตายไปเนี่ย โอ้โห ทำไม ทำไมหน้า <laughs> ทำไมเราตีเบาเบา <laughs> ตีเบามากโอ้ไม่ตีไม่ไหว เอาว่ะ เออ ตีไปโอ้ high jump kick เอาว่ะ high jump kick แรงมาก เอาแล้วเออเตะไปเตะอีกเตะเตะเข้าไปโอ้ย Endeavor โอ้มันเอาเอ่อเลือดให้มันเท่ากันว่ะ เออเตะอีกเตะอีกแรงขึ้นอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บแรงขึ้นอีกแรงขึ้นอีกเออโอ้โห low kick แงะ เออโอ้โหลดไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ยโอ้โหเกือบตายแล้วเออเรียบร้อยตายโอ้แล้วเราก็จะได้ของมานั่นเองนะผมนะสามารถเก็บมาได้เลยนี่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นบอสนะครับผมเนี่ยก็บอสต่างๆนานาก็มาดูตรงนี้ได้เลยแล้วก็สามารถอัญเชิญได้ด้วยนะครับผมนะก็จะมีเอ่อเอ่อ common แล้วก็เอ่อ uncommon สิแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าเอ่อ rare ultra rare อะไรพวกนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะผมนะเออก็อันนี้เราดูไปแล้วเรียบร้อยเอ่อเอ่อระบบ เอ่อหมดแล้วครับ บอกหมดแล้วอ่าระบบบอกหมดแล้วครับนะเรียบร้อย ครบจบแล้วนะครับผมนะโอเคก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยละกันนะผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Night นะผมแนะนำว่าให้มาเล่นกันเร็วๆนะผมนะถ้าเล่นก่อนมีสิทธิ์ขายด้วยเงินจริงก่อนนั่นเองนะครับนะเออบอกเลยว่าเราสามารถหาเงินในเกมเออหาของในเกมแล้วก็ ไปขายได้ด้วยเปิดใหม่โดนใจวัยรุ่นบอกเลยใช่จริงบอกเลยว่าจริงนะผมนะเพราะว่าหาเงินในเกมเออหาของในเกมเอาไปขายเป็นเงินจริงได้อ่ะเออโอ้โหแต่ถ้าโดนเกรียนมาก็ไม่รับผิดชอบนะผมนะเออเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มีเติมเงินคูณสองด้วยก็รีบๆเข้ามาเล่นนะครับผมนะเออถ้าใครเข้ามาเล่นก่อนก็ได้เงินก่อนนั่นเองนะครับผมนะเออแนะนำว่าให้รีบๆเข้ามาถ้าคุณอยากได้เงินเอาไว้เติมเกมนั่นเองนะครับผมโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวขอ Wonder Trade สักครั้งหนึ่งเผื่อได้ของดีแต่ไม่รู้ไอ้ไข่ตัวนั้นมันคือตัวอะไรอ่ะเออก็อยากบินให้มันกลายร่างอยู่นะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรโอเคงั้นก็เอ่อ ดับเบิลยู ที ห้าอ่ะ อ๋ออ๋อต้องต้อง timekung gamer ห้าอ่ะ อ่ะ ห้า timekung gamer เหรอไม่ได้งั้นก็เอ่อทับ ทับเมนูทับเมนูอ่าทับเมนูอ่ะแล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ ฮะ โอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า ตัวอะไรเนี่ย